สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเหรียญยอดฮิตของวัยเด็กชาวยะลานะฮะปัตตานีนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดเม็ดแตงปี 2522 นะครับ อันนี้เป็นอัลปาก้านะครับ ชุบนิกเกิลแวววาวสวยงามยังไม่ผ่านการใช้ทั้ง2เหรียญเลยนะ เก็บมาอย่างดีเลยนะครับสองเหรียญนี้นะครับ เล็กจิ๋วนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เนี่ยนะครับ ขนาดจากปลายห่วงเลยก็แค่ประมาณ2เซนนิดๆนะครับ ประมาณ 2.3 เองนะครับ ถ้าจากตรงนี้มาก็อยู่ไม่ถึง2เซนนะครับ ประมาณ 1.9 เท่านั้นเองนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ นะฮะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นท่านอาจารย์ทิมนะครับ แล้วก็จะมีปีพศระบุไว้ว่าเป็นปี 2522 นะครับ อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ สองเหรียญนี้ก็คือยังไม่ผ่านการใช้นะครับ สวยงามทั้งคู่นะครับ แวววาวนะครับ อาจจะถ่ายยากนิดเรื่องจากแสงสะท้อนนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันไปนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะพิเศษนะครับ เลข2เนี่ยทะลุไหลลงมานะครับ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนพวกบล็อกนวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีลักษณะประมาณอย่างนี้ก็คือเลข2ไทยเนี่ยทะลุไหล เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวเหรียญกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อทวดท่านนะครับ เนี่ยนะฮะ ไม่ชัดนะฮะ เดี๋ยว วางกับพื้นนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็เขียนว่านะครับ หลวงพ่อทวดนะฮะ วัดช้างให้นะครับ ก็เป็นรูปของท่านนะครับ เหรียญเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเส้นสายฝนเยอะมากนะครับ เท่าที่ผมส่องดูเบื้องต้นนะครับ เนี่ยนะบนพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้น ขนแมววิ่งแบบเยอะนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยถ้าเราเอียงผิวเหรียญเราจะเห็นนะฮะ กระจาย วิ่งเนี่ยนะฮะ ประมาณเป็นสายฝน วิ่งลงมาเยอะๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรูปของท่านอาจารย์ทิมนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเส้นสายฝนเหมือนกันนะครับ วิ่งเยอะๆเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็เขียนว่าอาจารย์ทิมนะฮะ เนี่ยนะก็ฉายาของท่านนะครับ แล้วก็มีพศตรงนี้นะครับ 2522 นะครับ 22 32 42 52 62 นะครับ ผ่านมาประมาณ 24 ปี เอ้ย 44 ปีแล้วนะครับ นะฮะ จากวันที่สร้างนะครับ เท่ากับอายุคนคนหนึ่งก็ตั้งแต่ผมวัยเด็กเลยนะครับ เนี่ยนะ นี่นะ เห็นไหมฮะ เส้นสายฝนจะวิ่ง เฉียงบ้างกระจาย อย่างนี้ฮะ เนี่ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะเลข2ทะลุลงมาในไหล่เลยนะครับไม่ได้ลอยอยู่บนไหล่นะครับอย่างตรงนี้ยังอยู่แค่ตรงไหล่เห็นไหมฮะ แต่พอเลข2เนี่ยทะลุลงมาในไหล่เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบทั้งคู่ดูนะครับ ว่าดูจากรอยตัดด้านข้างก่อนนะครับว่า มีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเอาแบบด้านเดียวกันนะครับ เริ่มจากด้านนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัดครึ่งๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ไม่ได้ขาดไปสักทีเดียวนะครับเนี่ยนะฮะ เนื่องจากเอาปากกาแข็งนะครับก็เลยตัด จะมีรอยหักนะครับ เดี๋ยวดูด้านนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู2เหรียญเทียบกันนะครับ ว่ามีลักษณะคล้ายกันคิดว่าสองเหรียญนี้น่าจะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ เพราะว่าอยู่ในบ้านติดมาพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยววางที่พื้นแล้วกันนะครับ รู้สึกผมว่ามือจะทำให้ แสงไม่ค่อยพอเนี่ยนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมฮะเส้นขนแมวต่างๆพวกเนี้ย เต็มเหรียญเลยนะฮะเยอะเยอะนะครับต้องเอียงเอียงดูนะครับถึงจะพอมองเห็นนะครับ เบื้องต้นก็เห็นนิดหน่อยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่นะครับ สองเหรียญเนี้ยคล้ายๆกันตรงที่ผมบอกนะครับ เนี่ยนะเห็นไหมฮะเลข2ทะลุลงมาตรงไหล่ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็มีสายฝนวิ่งเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูหูเจาะสักหน่อยละกันนะครับว่าเจาะทะลุมาหลังคมไหมนะครับ เนี่ยนะครับคมๆตั้งๆนะครับ นี่ลองผมจะลองเอียงดูนะครับเผื่อจะยังเห็น เนี่ยเห็นไหมเส้น วิ่งแบบ ชาร์จนะครับเนี่ยนะเส้น เยอะเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเม็ดแตงปี 22วัดช้างให้ปัตตานีนะครับหลวงพ่อทวดหลังอาจารย์ทิมนะครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ